สวัสดีทุกคนพี่น้องปองปาย มื้อนี้กำลังจะมาแกะของรีวิวนิดนึงเนาะแล้วก็อยู่กับลูกชายน้อยเนาะอังเปา กำลังดื้อบางที ไปไปอยู่ดีๆเร็วอยู่ดีๆอยู่ดีๆอย่าดื้ออย่าดื้อมื้อนี้จะมีของมาแกะสู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเบิ่งนะบ่แม่นฟัง สั่งมาจากที่เนาะ สามารถที่จะสั่งก็ได้ มันจะเป็นชั้นวางของพี่น้องเนาะชั้นวางของซื้อ1แถม1ราคาหลักร้อยเท่านั้นเองเนาะ ซื้อมาในราคาหลักร้อยแต่ว่าเขาแพ็คอย่างดีแฮงพี่น้อง อยากจะบอกว่าเขาแพ็คอย่างดีแฮง เท่ากับตัดตัดตัดแบบนี้ไปแล้ว ลูกไปแล้วพี่น้อง ซื้อ1แถม1มันเป็นชั้นวางของ จะมาวางพวกรองเท้าจังซี่นะพี่น้อง ก็เลยสั่งมา มีหลายอย่างจะสั่งคือกัน ก็ถือว่าสินค้าของเขาก็ คุ้มค่าของราคาอยู่เด้พี่น้องเบิ่งแล้ว เนาะ คุ้มค่าราคาอยู่ ออกไปเด้อ ออกไปเด้อออกไปเด้อ เนาะ จะมาใส่ รองเท้าพี่น้อง ซื้อ1แถม1ในราคาหลักร้อย มันเป็นชั้นวางของอเนกประสงค์ เอามาใส่รองเท้านำแน่ <laughs> นี่พี่น้อง ตัวนี้แหละเนาะมันจะเป็น1แถม1ก็จะเป็นชั้นวางของแบบนี้ทุกคน นี่เลยเนาะ ก็จะเป็นชั้นวางของที่เราสามารถประกอบเองได้คือกัน ถ้าผู้ใดอยากได้เนาะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะเพื่อไปสั่งก็จะมีหลากหลายในแอป Lazada ก็มีในแอป Shopee เนาะแล้วก็ TikTok จังซี่นะ แต่ว่าก็จะเป็นชั้นอเนกประสงค์ที่ดีมากแล้วก็แข็งแรงเพราะเคยซื้อมาแล้วเทื่อนึงเนาะ เคยซื้อมาแล้วมันก็ถือว่าคุ้มค่าราคาถ้าเราไปซื้อตามห้างมันก็แพงนะ เพราะว่าตัวนี้หลักร้อยเองเนาะคือซื้อ2อันเนี่ย204 4กว่าบาท204บาทประมาณนั้นแหละ เนาะก็ถือว่าโอเคมันก็จะมี ตัว แบบนี้เนาะเป็นชั้นเป็นชั้นจังซี่นะพี่น้อง นี่แบบนี้เลยจะสามารถที่จะ ประกอบง่ายได้เลยทีเดียวเนาะ ประกอบง่ายได้มากเลยทีเดียวเราใส่แบบนี้ ก็ใส่เลยแบบนี้ ก็สวมกันเข้าเนาะ คือปังมากเนาะ มันคือมันปังนะ <laughs> นี่เลย ก็วางแบบนี้ คือง่ายมากๆ เพราะว่าเก็บของก็จะได้ง่ายเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้เลย เห็นบ่ เข้าแบบนี้เลย สี่ชั้น สี่ชั้นนะจ๊ะ อยากจะบอกว่า ดีงามมาก สี่ชั้น พอดีชั้นสุดท้าย ชั้นสุดท้ายเขาก็จะมีขาตั้งนำเนาะ มันก็จะมีขาตั้งแบบนี้ เราก็ตั้งพวกนี้มาแล้วก่อน โอเคอยู่ คือมันเก็บของได้หลาย แล้วก็เป็นสัดเป็นส่วน นี่เลยพี่น้อง มันก็เป็นชั้นวางของอเนกประสงค์ ก็ตามมุม เดี๋ยวบ่เนาะบัดนี้ มันเป็นมุมของมัน <laughs> สิได้บ่เนาะพี่น้องบัดนี้ แม่นบ่ละมุม แม่นอยู่ แต่เราต้องใส่มันถูกล็อกเด้อ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ถูกล็อกไหมล่ะ ถูกล็อกไหมล่ะ <laughs> อย่าบอกว่ามันตายตอนจบ แต่บ่แม่นติเนาะ เออ แม่นอยู่น่ะ เออ มันก็ใส่ถูกอยู่ของเขา มันก็มีล็อกของเขา แต่คนเอาเข้านี่มันบ่เข้าล็อก <laughs> นะ เข้าล็อกเลยนะจ๊ะ เห็นบ่ เข้าง่ายดายมาก แข็งแรงมากเนาะ แข็งแรง แข็งแรงจริงๆ นะจ๊ะ จะใส่ได้ทุกมุม เดี๋ยวพี่น้อง คือแข็งแรงมากเนาะ เราก็มาใส่แบบนี้เลย สี่ชั้นนะครับ ถ้าเราไปซื้อตามห้างตามหยังก็คือ อาจจะ 499 ไปนี่ แต่เราได้ราคาหลักร้อยนะจ๊ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยจ้า เห็นบ่ เป็นแบบนี้พี่น้อง หนึ่งชิ้นเราก็สามารถวางของได้เลยเนาะ มันก็เป็นสัดเป็นส่วนจังซี้นะ จัดบงจัดบ้าน ตัวนี้ด้วย เบิ่งคลิปวิดีโอนะพี่น้องเนาะ ในการประกอบของ ถ้าผู้ใดอยากได้เนาะ สี่ชั้น สีดำ มันก็จะมีหลากหลายสี เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ ถ้าผู้ใดอยากได้ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เด้อจ้าเด้อ ถ้าผู้ใดอยากได้ แต่ว่าตอนนี้เราก็ประกอบมันแล้วดีกว่า ประกอบให้มันเสร็จ อันนี้เลย ประกอบให้เสร็จ จะบ่ได้ยาก ประกอบง่ายแล้วก็วัตถุดีมาก วัตถุดิบเนาะ พลาสติกแข็งแรง คุ้มค่า คุ้มราคา เพราะว่าเอาไว้ในห้องน้ำเยอะหนึ่ง ถือว่าดีแฮงเนาะ ดีค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านสวนพี่น้อง มาแลงก็จะจัดสวน แล้วก็จะจัดมุมจัดห้องอีกนิดนึง ใส่แบบนี้โลด ฝนก็บ่ตกเนาะ ฮ้อนๆ พี่น้อง ฝนก็จะไปใส่ ฝนก็บ่ตก โพดโพฝน เห็นบ่ อันที่สองก็จะแป๊บเดียว เพราะเรารู้ว่าเขาจะประกอบแบบใด ง่ายดาย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวจะเบิ่งลิงก์ให้เนาะว่ามันจะมีราคาตัวใดอีกแน่ เพราะว่าตอนรับไปมันเป็นโปรโมชั่นเนาะ เราซื้อในราคาโปรโมชั่นดีๆ นั่นเอง ตอนซื้อก็ได้โปรก็เอาเลยจังซี้นะ ดีกว่าบ่ซื้อ มันก็เป็นชั้นอเนกประสงค์ที่แข็งแรงมาก ใส่ถ้วยใส่บ่วงได้เลยพี่น้องเนาะ เก็บนั่นเก็บนี่ ผู้ที่จะเอาไปใส่ของนำแล้วก็หลายอย่างที่อยากจะเฮ็ด แล้วก็อยากจะใส่ไว้ เสร็จแล้วในการประกอบ ง่ายนิดเดียว เสร็จแล้วจ้าทุกคน เฮาก็ได้ชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ จะมาใส่รองเท้าไว้ ใส่รองเท้า นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่เลยเนาะ สี่ชั้นเรียบร้อยแล้ว ในราคาจุใจเนาะ ในราคาแบบเบาๆ บ่แพงนำ ให้ทุกคนเบิ่งแบบนี้เลยเนาะ ให้ทุกคนดูนะจ๊ะ นี่คือชั้นวางของอเนกประสงค์นะจ๊ะ อเนกประสงค์ที่ดีเนาะ นี่เลยจ้า นี่เลย ชั้นวางของอเนกประสงค์หนึ่งชิ้น สองชิ้นเนาะ แข็งแรงมากนะจ๊ะ แข็งแรงมาก <laughs> โอ้ยเนาะ ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแดดแฮงเนาะ อ่ะ โอเค สำหรับมื้อนี้เนาะ เจอกันใหม่เด้อคลิปหน้า ถ้าผู้ใดอยากได้ เดี๋ยวจะเอาไว้ในคลิปให้เบิ่งเนาะ ใต้ลิงก์สามารถสั่งได้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ของ Lazada ไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่ออยากไปสั่งกันเนาะ โอเค สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ